สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องรายการ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนดู driver ปรับเสียงก่อน เมื่อกี้ สายเข้าเดี๋ยวมันเสียงไม่เท่าเดิมอีก มันลด volume ยังเท่าเดิมอยู่ นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวันวันนี้วันอังคารที่ 30 ธันวาคม 2568 นะครับ ขึ้น 11 ค่ำเดือน 2 ปีมะเสงเนี่ย วันนี้ก็สามารถทำการมงคลได้ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ นะครับ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลย นะ ท่านใดที่สนใจที่จะดูฤกษ์ดูยามทำการมงคลดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูบ้านเลขที่ ดูศาสตร์แห่งตัวเลขดูฮวงจุ้ยออนไลน์ นะครับ ก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ พูดถึงในเรื่องของความฝันก่อนแรมขึ้น 11 ค่ำความฝัน จะเป็นจริงตามคำทำนายแต่ต้องรอไปอีกหลายวันในภายหลัง นะก็ไม่ต้องรอครับ อาจารย์กำหนดฟ้าสาธุคุณฝันอะไรในวันนี้ให้ประสบความสำเร็จ โดยทันทีทันใด ร่ำรวยประสบความสำเร็จ คุณจำไว้นักพยากรณ์คือผู้กำหนดชะตาชีวิต วาจาที่คุณพูดเนี่ย ก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ เวลาพูดไปแล้วเนี่ยนะต้องพูดในทางที่ดีครับ ความเป็นมงคล เพราะพูดดีแล้วได้ดี นะ อย่าไปพูดที่ไม่ดีไม่ได้ มีคนมาขอบอก ขอให้ถูกโชคนะ มีโชคลาภมีเงินมีทองให้ทุกคนน่ะ ไม่มีหรอก ขอแล้วไม่ให้ไม่มี รวย สำเร็จ นู่นนี่นั่น นะแล้วอย่างลืมบอกไป พอดีมีลูกศิษย์โทรมาถามนู่นนี่นั่นใช่ไหม แล้วก็เขาพูดถึงหมอดูคนหนึ่งนะจำชื่อไม่ได้ เขาบอกว่า อะไรนะเขาดูดวงชะตาเขาทายบอก ลูกไม่รัก ลูกไม่รักลูกไม่รักพ่อแม่ หมอดูคนนั้นนะผิดศีลนะทายแบบนี้ไม่ถูกนะ ไม่ใช่มันผิดครูนะ ทายอย่างนี้คุณดวงคุณน่ะ ต่อให้มึงทายตรงยังไงมึงทายผิด กฎ นะหมอดูเขาห้ามทายหนึ่งตายเมื่อไหร่ สองความรักสามลูกใครดีกว่ากัน แล้วมาทายว่าลูกไม่รักเนี่ยไม่ได้หรอกนะ เวรกรรมจะตามทัน เพราะฉะนั้นคนที่ทำอยู่อย่าทำ นะไม่ดีครับ คนเราดีชั่วมันขึ้นอยู่ที่ตัวคนนะคนเราจะดีจะชั่ว มันไม่จำเป็นนะบางคนเนี่ยปุตตะอย่างงู้นอย่างนี้เป็นอริมรณะวินาศรักพ่อรักแม่ก็มีอยู่ถมไป เห็นอยู่ นะ จะไปทายอะไรสเปสปะ นะ อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ มาพูดถึงไหนเนี่ย <laughs> นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน จะวันอะไรวะนะ วันอังคารสิ ใช่ไหมแล้วทำไมเห็นเหลืองๆอะ <laughs> วันอังคารมีทุกข์มากสาหัวใหม่ในวันอังคารชนะศัตรู ตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ ตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หายทาน้ำมันในวันอังคารเนี่ยพัดภาคที่อยู่ในดวงชะตา นะ <coughs> เวลาคุณพยากรณ์ <coughs> ต่อให้แม่นเพียงใดนะ คุณก็ต้องคิดนะ ว่าพูดไปแล้วเนี่ยมันเป็นผลดีหรือผลเสีย พูดไปแล้วในคนกลัวไหม คนนั่นไหมไม่ใช่ทายแบบ เอามันสนุก แย่งูนี่โอ้ยชิบหาย <laughs> ระวังนะ ทายมันจะ กลับมาหานะ อย่าไปทายครับ สนุกปาก มันต้องดูว่าพูดออกไปเนี่ยในสื่อ กว้างเนี่ย ถ้าคุณให้สิ่งดีสิ่งดีย่อมบังเกิด ถ้าคุณให้สิ่งที่ชั่วสิ่งชั่วย่อมบังเกิด เพราะตามเกณฑ์ได้ทำอย่างไรได้อย่างนั้น นะก็อย่าไปทำครับ ต่อมาพูดถึงดวงชะตาเอาทางขวามือก่อนดวงปัวหยี่สีเถียว ในฐานวันเนี่ยนะ วันนี้ก็เป็นวันปีเกียงเพียงอิง เป็นแปะ <coughs> นะ และเป็นกุยอิ่วน้ำกุยกุยอิ่วใครเป็นคนธาตุน้ำยกมือขึ้น นะก็ให้คุณใส่ สีฟ้าน้ำเงินดำนะครับ ก็จะมีพลังมากเป็นพิเศษในวันนี้ แล้วคุณนั่งเพียงอิ่งเนี่ยไก่ตัวเนี้ย คุณจะเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณมีเทคนิคพิเศษในความรู้มีวิชาพิเศษ นะคุณจะเห็นในสิ่งที่มองไม่เห็นหากถ้าคุณทำ ในสิ่งที่ถูกทางเนี่ยจะดีครับ คุณเขาเรียกมีความเชื่อ <coughs> มีความศรัทธา นะครับสายมูเนี่ยในคนที่มีเพียงอิ่งทั้งหลายอ่ะ คุณตั้งจิตอธิษฐาน จะประสบความสำเร็จครับขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ เป็นมงคล นะ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยง CMC ประจำวันกันอย่างรวดเร็ว นะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์สั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองร่ำรวยนะครับ ปัง นะท้องอืดท้องเฟ้อเลอเหม็นเปรี้ยว นะ ได้ใบที่73โชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยนะครับ ภาวะวิตกกังวลภายนอกดูมีความสุข นะแต่ภายในนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นท่านต้องมีจิตใจที่ นิ่งสงบตั้งมั่นอย่างมั่นคง ไม่โกงโกงนะ แล้วก็มีสตางค์เป็นสำคัญ สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้จะได้รับความสำเร็จนะครับหากสิ่งที่หวังนั้นเนี่ย ไม่ใหญ่โตจนเกินตัวนะครับ คือคนเราเนี่ยอย่าหวังมากเกินครับ พื้นดวงคุณเท่าไหร่เท่านั้น ไอ้เสริมมันเสริมได้มันก็ได้เกณฑ์ในพื้นดวงชะตาคุณ มันอาจจะจรมาดีช่วงหนึ่ง ดวงบางคนก็มีโอกาสถูก รางวัลที่หนึ่ง บางคนถูก30 ล้านปั๊บพอผ่านไปไม่กี่ปีเงินหมด เพราะดวงคุณเป็นอย่างนั้นนะถ้าคุณไม่รู้จัก ในการใช้เงินนะ ให้เกิดประโยชน์ <coughs> มันก็สูญเปล่า นะ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ ความรักของท่านก็มีโอกาสสำเร็จนะครับแต่ไม่ควรที่จะไปตั้ง หรือคาดหวังบางสิ่งบางอย่างกับคนรักสูงจนเกินไป บางคนบอกคนรักให้ลดน้ำหนัก ให้ผอมอย่าอ้วน บางคนกินตัวเหม็นเปรี้ยวไปอาบน้ำอย่าเหม็นอยู่ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ บางคนเอาอะไรไม่รู้ <laughs> แล้วแต่คน ต่อมาธุรกิจค้าขายของท่านในช่วงนี้เนี่ยนะครับถือว่าดีอยู่แล้วนะครับ ธุรกิจมีกำไรในเรื่องการสมัครงานเนี่ยมีโอกาสได้งานทำแต่คุณไม่ควรสร้างเงื่อนไขจนเกินไปนะครับ บางคนไปสมัครงานนานๆแล้วอาจารย์เคยเห็น โอ้โหแม่งสมัครงานอยากจะไปเป็นเจ้าของ อย่างงู้นอย่างนี้ต้องอย่างงู้นอย่างนี้ <laughs> อย่างงู้นอย่างนี้มึงก็ไปทางนู้นทางนั้นเลยมึงออกไปทางไหนไปทางนั้น ดีที่สุด นะ อันนี้ต่อมาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาด้านสุขภาพ ถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่เนี่ยอาการก็อาจจะหนักนะ ท่านต้องรักษาให้ถูกวิธีควรปรึกษาแพทย์เฉพาะทาง โรคที่ต้องระวังเกี่ยวข้องกับโรคต่อมต่างๆแล้วก็บริเวณหน้าอกและช่องท้องเป็นสำคัญ นะทุกร่างกายทั้งหมดนะสำคัญหมดนะ คุณก็ต้องดูแลให้ดีนะ โน่นนี่นั่น <coughs> ต่อมาพูดถึงในเรื่องของ ดวงตามวันเกิด พูดถึงในเรื่องของสีที่ควรเว้นวันนี้ให้เว้นเหลืองเหลืองไม่ดีนะครับสีดีก็จะมีชมพูม่วง ส้ม ดำ นะ สีดีสุดเลยเนี่ยวันนี้ก็คือสีส้มหมากสุกทิศดีตะวันตกทิศที่ไม่ดีตะวันออก เฉพาะในวันนี้เนี่ยตัวเลขนำโชคก็จะมีเลข8 5 7คุณสามารถนำไปเสี่ยงโชคลาภได้ นะครับในทักษะเนี่ยมันจะมีดาวไม่ดีคือกาลากินี นะ ถ้าเวลาเขาจะดูก็จะดูสีกับกาลีอะไรเป็นสีอะไรเป็นกาลี นะแต่ก็เพิ่มไปไอ้ที่ไม่ดีนะก็เพิ่มไปก็เพิ่มกาลี เพิ่มอุตสาหะเพิ่มอายุไป นะลดหลั่งกันไปหนักเบา นะแต่กาลีหนักสุด อุตสาหะเหนื่อยเหนื่อย <laughs> อายุก็สุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ ย้ายถิ่นฐาน นะ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยมันแล้วแต่นะจ๊ะ <coughs> ต่อมาพูดถึงคนเกิดในวันอังคารเนี่ยคนวันอังคารเนี่ยคุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจถ้าคุณตั้งใจทำสิ่งใดคุณก็จะทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยปัญหาสุขภาพปวดศีรษะความดัน ปวดหัวไมเกรนปัญหาช่องปากเหงือกและฟัน ร้อนในทางเดินอาหารโรคกระเพาะนะครับหรือเกี่ยวเยื่อบุภายในก็ร้อนใน แผลในปาก อะไรอย่างนี้นะโดนตบ <coughs> ต่อมา คนเกิดในวันเสาร์เนี่ย เจ้าชะตาจะได้รับการยอมรับนับถือจากผู้มีอิทธิพลนู่นนี่นั่นนะ ให้ความเกรงอกเกรงใจคุณดี คนพฤหัสเป็นสีความรู้สติปัญญาดีเลิศ มีเงินทอง คนพุธกลางคืนมั่นคงมีเงินมีทองมีความสำเร็จ ศุกร์ก็เหนื่อยครับคนวันศุกร์อุตสาหะเหนื่อยต้องอดทนนะ คนวันอาทิตย์มีมิตรเพื่อนฝูงหรือผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนดีครับ เป็นคนมีสี นะเอาสีมาทาตัวนะสีมาทาตัวสีทนได้นะ ต่อมา คนวันจันทร์เนี่ยเสียครับ ต้องระวังภัยทางน้ำ ถูกหลอกเชื่อคนง่าย นะตกน้ำตกท่าเนี่ยก็คุณก็ระวังเอาต้มหูเกี่ยวหูหนักๆหน่อย นะ หูลัง <laughs> อย่าบอกหูตึงนะ ภาษาจีนคำว่าหูเรียกว่าอะไร อี <laughs> บางทีก็ชอบถามคนแก่นะ ชอบถาม แบบ ภาษาจีนสนุกตลกสนุกดี มีความสุข มันขำๆมีความสุข สบายสบายนะ มันก็ช่วยฝึกสมองช่วยให้คนแก่ไม่เครียด อาจารย์ชอบคุยกับคนแก่นะ ถามนู่นถามนี่ถามไปคนแก่งุนงิดด่าเป็นภาษาจีนนะ <laughs> เฮ้ย ด่าเป็นภาษาจีน แหม อันนี้ต่อมา <coughs> มาพูดถึง ตาม ปรากฏการณ์ผ่าดาวดูดีๆนะครับ วันนี้ก็ดาว <coughs> ไม่มีปัญหาครับ ยิ้มอย่างมีความสุขครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วก็ สวดมนต์ไหว้พระนะ คิดแต่ในสิ่งที่ดีครับ ไม่ต้องไปอะไรมากมายครับ การก็มีแต่สิ่งที่ดีๆให้นะ ไม่ต้องอะไรครับ ยิ้มเอาไว้มีความสุข ยิ้มวันละนิดจิตแจ่มใสครับ ต่อมาพูดถึงตามปฏิทินของจีนนะครับ ดวงชะตาในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อวานไปดูดวงคนหนึ่ง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องบอกวันก่อน เพราะไม่ได้ เพราะเขามีเกณฑ์ หรือคนที่เกิดใกล้เคียงเนี่ยเดี๋ยวอยู่ไหนวะหาไม่เจอ ต้องแอบเนี่ยกระซิบกระซิบนั่นนะ คนเกิด <coughs> ใครเกิดปี 2538 ยกมือขึ้น ใครเกิดปี 2538 ยกมือขึ้น ช่วงประมาณช่วงเดือน พฤศจิกาตุลา ตั้งแต่ตุลาน่ะตุลาพฤศจิกาธันวาน่ะนะ ปี 38 นะ คุณจะมีโชคลาภก้อนโตนะ เพราะดาว เสาร์เนี่ยโคจรเจอราหูเดิม นะครับ ในดวงชะตาของคุณพอดีเป๊ะเลย นะจะเข้าเกณฑ์พีควนะ โชคใหญ่ในชนสาครับ ตั้งแต่วันที่1มกราจนถึง10มกราคม ของคุณนะ ยังไงก็ดีประสบความสำเร็จเสี่ยงโชคไว้คน38นะ38นี่แอบบอกนะ <laughs> อันนี้ ต่อมา ถึงไหนเนี่ย วันนี้เป็นวันไก่ไม่ถูกกับกระต่ายคนกระต่ายหลบไปครับในดวงชะตาวันนี้ไม่เหมาะกับการฟ้องร้องทำเตาไฟนะ หญิงมีการห้ามกระทบห้องนอนเตียงนอนนะครับ วันนี้เหมาะกับกิจกรรมเก็บเงินขอบุตรเดินทาง รับตำแหน่งเซ็นสัญญาออกรถตั้งเตียง เปิดร้านซ่อมแซมตั้งเสาขุดดินครับ นะ ก็ทำได้ ทิศมงคลตะวันออกเฉียงใต้ที่โชคลาภคือทิศใต้ ช่วงเวลาที่ดีก็คือตี 1ถึงตี 3 7โมงถึง11โมงนะ แล้วก็ 17 นาฬิกาถึง1ทุ่ม สีเสริมประจำวันเนี่ยฟ้าน้ำเงินดำสีโชคลาภเนี่ยก็คือ สีเหลืองและสีน้ำตาลนะครับ นึกออกแล้ว พอดีนะมีคนเขามา เล่าให้ฟัง คอมเมนต์เล่าด้วย <laughs> คุณรู้ไหม คุณระวังให้ดีนะ อาจารย์มีช่องทางในการติดต่อสื่อสารเนี่ยแค่นี้ช่องทางเดียว YouTube Facebook Line โทรไม่เคยโทรหาใครนอกจากตามบอกถึงเวลาแล้วจ้า <laughs> ไม่ค่อยได้โทรนะ Line มีคนสวมรอยแอบอ้างเป็นอาจารย์ครับ ไปในสถานที่แห่งหนึ่ง อห่อหมกว่าเป็นหมอฤทธิ์ผ่าดาว <laughs> ได้พบเจอ ห่อหมกไม่รู้ได้ไปกี่ห่อ ได้ไปเท่าไหร่นะ แหม นู่นนี่นั่นเนี่ยคุณอย่าไปหลงเชื่อนะอาจารย์ยังไม่ได้เคยไปนัดใครนู่นนี่นั่นนานแล้วนะ นานแล้ว นอกจากบางคนก็แก่ๆกันบางคนก็ล้มหายตายจากไปก็มีไม่กี่คนหรอก ที่แต่ก่อนนู้นนานแล้ว 4-5 คน ไม่เท่าไหร่หรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ไม่มีนะครับไม่มีนะหลายปีแล้วจ้า อห่อหมกเนี่ย <laughs> มีคนสวมลายสวมรอยกูอีกอะไรวะเนี่ย เอานี่ดังซะขนาดนั้น อันนี้ต่อมา มาพูดถึงตามราศีจากเริ่มชาวราศีเมษ คนเมษเสาราหูโอเคครับดาวประจำตัวคุณเป็นอย่างไรอยู่สู่พระสำเร็จ มีดาวหลายดวงครับคึกคักดี <laughs> ใจเย็นๆอารมณ์และความรู้สึก นะดาวอะไรอาทิตย์ ดาวจะพระจันทร์อยู่ไหนเนี่ย จันทร์คุณอยู่โอ้ระวังนิดนึงอุบัติเหตุนะครับภัยทางน้ำก็อย่าประมาทนะในดวงชะตาของคุณเป็นสำคัญ แต่การเงินต้องเหน็ดเหนื่อยต้องอดทน ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ คนราศีพฤษภเนี่ยดาวการงานเนี่ยนะครับพระราหูคุณถือว่ามั่นคงดี แต่ดาวคุณยังอยู่มรณะพุธก็มรณะครับ ยังต้องวางแผนด้านการเงินอย่าไปทำอะไรซึ่งประมาท ระวังในเรื่องของสุขภาพไปด้วยนะครับ ต่อมาชาวราศีเมถุนคนเมถุนเนี่ยชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย อิทธิพลดาว พฤหัสเนี่ยนะครับกุมรักงานวันนี้ดีสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จดวงคุณจะมีพลังมีกำลังเป็นอย่างดีนะ ไม่รู้เยอะแยะไปหมดติดต่อสื่อสารต่างๆนานาครับ ขอให้โชคดีระวังชื่อเสียงด่างพร้อย ต่อมาชาวราศีกรกฎ คนราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย อิทธิพลตามเกณฑ์ดวงชะตาพฤหัสเสียครับ ระวังเห็นจงจักเป็นดอกบัวหลงไหล นะไม่ดีความรักยังไม่ต้องพูดถึง คู่ไม่ดี ในด้านการเงินก็ยังมีอะไรเป็นอะไรจ่ายเก็บเงินไม่อยู่งานมีอุปสรรค ต้องอดทนระวังปัญหาจากผู้หญิงนะครับ ต่อมาชาวราศี สิงห์เนี่ยคนสิงห์ชีวิตคุณด้านการเงินพุธไปอยู่ไหนเนี่ยปุตตะครับ การเงินก็ใช้จ่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆครับ นะเรื่องเงินความรักของคุณก็มีดาวเล็ง แรงกดดันคนมีคู่ต่างชาติไม่มีปัญหา แต่คนมีคู่ในชาตินี้ตกระกำลำบากเหนื่อยหมายถึงในชาติ <laughs> เป็นคนไทยนะ <laughs> ทะเลาะเบาะแวง มีกิ๊กมีกักมีโกงนะ อย่าให้พูดนะ <laughs> ถ้า10คนเนี่ยไปแล้วเกินครึ่ง มีกิ๊กมีกักมีโกงระวังนิดนึง เดี๋ยวโดนจับได้นะครับ ส่วนด้านการงานวันนี้ก็ยัง เหนื่อยต้องอดทนเรื่องงานครับต่อมาชาวราศี กันย์ คนกันเนี่ยชีวิตคุณในเรื่องของการงานอิทธิพลดาวพุธไปอยู่พันธุ นะก็ยังเป็นอุดมเกณฑ์มีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากอะไรนู่นนี่นั่น นะครับส่วนด้านการเงินก็เงินเข้าบ้าน นะเงินเข้าบ้านประสบความสำเร็จ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุลคนตุลเนี่ย ก็เป็นปฐมเกณฑ์อยู่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับในสังคม นะครับการเงินมีทั้งรับทั้งจ่าย นะในดวงชะตาของคุณก็มีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่มต้องใจเย็นๆนิดนึง นะครับระวังอุบัติเหตุภัยทางน้ำนะ ต่อมาชาวราศี พิจิก คนพิจิกเนี่ยดวงชะตาคุณเรื่องงาน นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยอยู่กระดุมพระได้เงินจากงาน ระวังเครดิตชื่อเสียงมีคนหมั่นไส้อิจฉาริษยา แสดงว่าคนพิจิกต้องมีอะไรดีๆเข้ามาครับ การเงินจะได้จากทางไกลได้มากแล้วก็จ่ายมากด้วยได้มาจ่ายไวนะครับ ต่อมาชาวราศีธนูคนธนูเนี่ยให้ระวังปัญหาในเรื่องของบุตรและบริวาร นะในดวงชะตาของคุณอาจจะไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วย ต้องระวังนิดนึงแต่ดวงชะตาของคุณเนี่ย พฤหัสมะเร็งดีแล้วครับ นะก็เริ่มดีขึ้นจะเจอหมอดีรักษา สุขภาพก็จะค่อยๆดีขึ้นนะ อดทน ต่อมาชาวราศีมังกร คนมังกรเนี่ยต้องระวังสุขภาพอยู่แล้วตัวคุณหรือไม่ผู้ใหญ่ เกิดอุบัติเหตุต้องระวังนะครับ ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะเป็นเกษตรดีอยู่การเงินมั่นคง นะครับให้ระวังปัญหาในเรื่องของญาติพี่น้อง นะครับไม่ค่อยดีไว้ใจไม่ได้นะ ต่อมาชาวราศีกุม คนลัคนากุมเนี่ยชีวิตในเรื่องของการงานเนี่ย อิทธิพลดาวพฤหัสดาวอังคารเนี่ยอยู่ราพะงานที่ทำนำลาภมาให้ นะครับระวังเพื่อนฝูงไม่ดีเพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้ นะครับแต่การเงินยังดีอยู่นะเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ ต่อมาชาวราศีมีนคนมีนเนี่ยดาวพฤหัสมีกำลัง นะครับสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จมีโอกาสที่ดีครับไม่ช้าก็เร็วไม่ ปีนี้ก็ปีหน้ายังไงได้แน่นอนสำเร็จ ในเรื่องของการเงินเนี่ย อิทธิพลดาวอังคารอยู่กระดุมพระ จะได้เงินจากงานที่ทำคุณมีเกณฑ์การลงทุนนะครับ ลงทุนนะจะประสบความสำเร็จ โอเคครบแล้ว12ราศีท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ